สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา แชลแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ ทนายตั้มก็ มาทานอาหารเช้านะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด นะคุณน้ำเพชรนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
เต็มเลยนะครับ
เต็มเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
จังหวะที่ระหว่างผมก็มี YouTube นะครับ ฝากด้วยนะครับทนายตั้ม
ทนายตั้มอนุญาตนะคะ ทนายตั้มบอกว่าไม่ให้ถ่ายพวกเราก็ไม่ถ่าย
วันเดี๋ยวระหว่างเราเดี๋ยวเราคุยกันดีกว่า สวัสดีครับ ที่เจอกันที่นู่น คือตอนแรกเนี่ยก็กะจะขึ้นเขาวันนี้นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยมีความวุ่นวายนะครับ เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราเดี๋ยวเราต้องไปทำ ภารกิจพิเศษนะครับ เดี๋ยวก็พาลุงไปที่ ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารก่อน ไกลไหมพี่
แปดสิบแปดกิโล
ชั่วโมงครึ่งได้ไหม
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับมันมีทางลัดเยอะอยู่ครับ
ชั่วโมงนึงครับ
หรอ
ลัดไปแป๊บเดียวเอง
ถ้าเหยียบร้อยห้าสิบก็ประมาณสี่สิบนาที
เดี๋ยวตกเขา
รอ
เดี๋ยวตกเขา
ไม่เขา
มันไม่ค่อยเขา
วันนี้ทนายก็
ใส่อีกแล้วกันสั่นเลย
อยู่ในรถเอาไว้ที่นู่น
ยายจะถามความรู้สึกทนายตั้มมาบ้านกกอกเป็นยังไงอากาศดีไหมคะ
เอออากาศก็เย็นดีเหมือนกันนะครับ แต่ตอนบ่ายเมื่อวานก็รู้สึกว่าร้อนหน่อย
ค่ะ
แต่ว่า ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะ
ฝุ่นเยอะครับ
ฝุ่นเยอะนะ
ฝุ่นเยอะครับ
โอ้ยนึกว่าใคร
แล้วเป็นยังไงมาดูบ้านกกอกแล้วมันเป็นยังไงหุบเขาหรือเป็นแบบไหน
แย่งซีนผม
จริงๆแล้วผมอ่ะไม่เคยแบบว่ามาป่าเปิดอะไรเงี้ยนะ
อ่าใช่
จริง ๆก็ชอบเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่เคยไม่เคยมาก่อนนะครับ ปกติอยู่ในเมืองแล้วก็ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปเดี๋ยวได้ขึ้นเขาเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นวันไหนเดี๋ยวจะลองดู
ถ้าขึ้นเขาพรุ่งนี้เตรียมเลยน้ำ
ถ้าพรุ่งนี้เหรอเตรียมน้ำเลยเหรอ
เตรียมน้ำเลย
เคยขึ้นเวรมาแล้วใช่ไหม
ว่ายายก็ประจำเลยยายลองเนาะ
แล้วยายจะไหวเหรอ
ไหวค่ะ
ชัดไหมชัดไหม
โอเค
ชัดเจ๋วเลยครับจำลอง
ภาพสวยแล้วนะครับ
ว่าจะไปวันไหนแค่นั้นแหละนึกว่าจะไปวันนี้
บังปะ
นี่
วันนี้เปลี่ยนแผนนะครับ เลยไม่ได้ไป
เออพยายามไม่เออโอเค
อยู่ที่ใดก็บดีเนาะกองพื้น
เดี๋ยวอยู่ช่วย
ก็อยากได้ดูคนหล่อเนาะ
จ้า
ใครจะถามอะไรไหม
ถ้าจะถามอะไรก็ถามทนายเขาเป็นกันเองค่ะ
แล้วยูยูทูบตามไปได้ไหมครับที่
ได้ไม่มีปัญหาครับผมไม่รังเกียจใครอยู่แล้ว
ได้
จะไปทำข่าวไปทำอะไรเชิญเลยครับ
ตามสบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่แห้งครับขอบคุณครับ
โอ้ยยกดื่มไปแล้วไม่เป็นไร
ใครจะถามอะไรไหม
ไม่ทันแล้วใช่ไหมอันนี้ของยายหลอก
ลุงจิมมี่ถามดิ
ค่ะ
อืมไม่ถามครับมีแต่จอบครับ มีแต่จอบดูครับ
อ่ะยาย
ทนายอยากดูหน้าตัวเองว่าชัดไหมครับ นี่ครับ เห็นชัดอยู่แล้วครับ
โอเค
เอฟ ซี ถามเลย
อ้าว เอฟ ซี มามาคุยกันเร็วมา
ครับผม
นี่ดูหลาย ๆ กล้องนี่เป็นแสนคนได้ไหมเนี่ยหลายคนขนาดนี้
ครับ
ถามมาเลยครับ
จะดูทนายตั้มกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวตอนกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเราก็จะถอยนะคะ ตอนนี้ยังก๋วยเตี๋ยวเป็ดยังไม่เสร็จเราก็สัมภาษณ์
รอก๋วยเตี๋ยวก่อน
ค่ะนะคะโอเค
สวัสดีครับคุณโนม วันนี้ไม่ได้ขึ้นนะ อืม ใช่อะพอดีเอ่อผมไปทำธุระที่ที่ศาลก่อน ตอนเนี้ยระหว่างที่คุยกับคุณหนุ่มอยู่เนี่ยนะ กล้องอยู่กับหน้าผมประมาณ ยี่สิบ ตัว
เข้าไปดูในไลฟ์เลย
กล้องอยู่หน้าผมประมาณ ยี่สิบ ตัว
งั้นก็ขอลงไลฟ์แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ